นำสายตาท่านผู้ชม มาพบกับพรานป่ากลุ่มหนึ่ง ประกอบไปด้วยนายยอดทองสีแก้วนายโถ วันนี้เขาทั้งสามเข้ามาในป่าเพื่อหาของไปขาย แต่ผลปรากฏว่าสามคนนี้จะต้องผิดหวัง เพราะเขาไม่ได้ของตามที่ต้องการ เลยมานั่งพูดคุยสนทนากันตรงนี้ ทั้งสามคนจะมีเรื่องอะไรมาพูดคุยกันบ้างดูต่อมาสิครับ และจะกล่าวถึงแก้วตองโตตั้งสามนายตอนนี้มาอยู่ป่า เพื่อจะหาของขายแต่สิ่งนั้นมันไม่มี เกิดมาต้องอดทนในโต้นะเรามันจนนัก ความมัตคัดก็มีนัก คิดแล้วพาให้บัดซี่ ข้าวป่าหาของขายแต่สิ่งนั้นมันไม่มี แค้นเต็มที่นั่งปรึกษาว่าจะทำกันอย่างไร เกิดมาจนทุกเนื้อทนนะพลตำรวจว่า เมืองสักที่ไม่มีโอ้อวด พลตำรวจบุญหน่อยดอยกะ โกรนไรคุณคุณกูกับป้ายคุณคุณ ภูมิใจนักลงรักลูกเต้านายพัน แต่เดินผ่านผมทุกวันออกแกไปควันลมไม้ แต่ในรูปคือเราว่าโกลนกูลงปนนั้นเบอร์เพลงใจทุก เหยียดแมมป้าเพลงมาลอกก็เป็นโกลนแล้ว มึงขับไม่เป็นละครับตำไรน้องโตขับไม่เป็นละครับเซย เฮ้ ใครว่ากูขับไม่เป็นหันวันคนมึงคิดได้กูมานั่งขับในงานศพกูได้ตั้ง1,500ใครให้1,500ในมือไอ้ลูนะ ช่วยได้1,500เพื่อกูนั่งขับสักพักรถกระบะมาจอดส่งคันหน้างาน ไอ้ตัวพันเห็นรถกระบะหัวแดงเปรตแต่ตู้ข้าวไม่ใช่โบแทงไอ้ลูนั่น ช่วยกูขับติดกันแล้วมึงขับว่าเพื่อ พวกเราในงานไม่วิ่งอย่างเร็วรวดพวกเราในงานวิ่งอย่างเร็วรวดกูเห็นรถตำรวจแล้วก็มาหา รถ 191 วิ่งถึงชายคา รถ 191 วิ่งถึงชายคา อาโบเราเตมาแล้วเว้ยเล่นเว้ย เล่นอยู่ในนี้เต้า อย่าข้ามรั้วออกนอกอีจนอกกอกเกย เย็ดแม่มกลีคือเลย เย็ดแม่เมายาถูกยุงแล้วจริงลูกกู ชัดเจน ชัดเจนเลยว่าเพื่อ เรารับกันได้จริง เมาแล้วแล้ว ลูกกู กูเมาแล้วแล้วคืนนี้ เมาเหล้าเลย เหล้าเบิกโรงนั่นแหละ อันนี้พอนั้นหนังดับเทียนปั๊บ เปือก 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 อันต้องกันเหล้าเบิกโรงนี่แต่ตุ้ง มึงกินเลยนู่นนายจริง เมาเย็ดกว่าจริงเลยคืน เมาครัน เมาครัน ถ้าเรื่องเมาเนี่ยแกบนโรงจะสุดยอดกว่าป้า ร้อยคืนก่อนที่มาเล่นวัดป่าคาดเว้นคืนนั้น แต่เจ้างานมาถึงก็โปรยช้างมาเลย 48 เชือกเลย เบียร์ช้างใจแล้ว ตบท้ายด้วยรีเจนซี่สองกลมคืนนั้น ที่เล่นที่วัดป่าคาดใจ มึงคิดแลแก้ว ฤๅษีออกมาตันเสร็จ ลูกคู่กูแหลงกลางหมดทั้งโรงแล้ว ไซเมาเยี่ยวปรือ นายจริงกว่าจริงตาวีมายกไม่รอดแล้ว นายโบงตีไม่ตกครบนายห้องคืนนั้นมึงคิดแล เมากันทั้งโรง เมาทั้งโรง มือกีตาร์ มือกีตาร์ ทุ่มกีตาร์ไปนอนใต้ถุนโรง ป่าดอยกูใจโรง เมา เมาตั้งแต่เริ่มซึ้งกูกว่าป้า ไซเมากูสูนมึงคิดแลครับ เคยสูนกู ซอยเด็กแบบข้าวแป้งก็เก็บรูปไม่หมด อันนี้กูเล่นใต้ถุนโรงป่าได้ไม่ใช่เขากินแล้ว อันนี้รถหกล้อนั่งถึงพัทลุง เจ้าภาพโทรเดียวทองอยู่นี่เลยวะ เมาครัน เมาครัน ไรกว่าป้า